อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีในปี 2023 นี้นะครับ ผม DAONUEA Channel นะครับ ก็ได้ทำการเปิดคลิปวิดีโอกับ 10 อันดับลำโพงบลูทูธยี่ห้อไหนดีในปี 2023 นี้นะครับ ก็จะมีแบรนด์ดังอย่าง Marshall SONY BOSE Fender JBL นะครับ จะมีตัวไหนบ้างที่น่าสนใจแล้วก็สามารถเลือกซื้อออนไลน์ได้ ถ้าหากพร้อมแล้วไปฟังกันครับ ลำโพงบลูทูธหรือ Bluetooth Speaker เป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่ช่วยให้เราเพลิดเพลินไปกับการฟังเพลงได้อย่างเต็มอรรถรส โดยใช้การเชื่อมต่อแบบไร้สายผ่านสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรืออุปกรณ์อื่น ๆ ที่รองรับ จึงใช้งานได้สะดวกรวดเร็วมากขึ้น ซึ่งลำโพงบลูทูธนั้นมีอยู่หลายแบบด้วยกัน ทั้งพกพา ขนาดกลางและขนาดใหญ่ อีกทั้งยังมีฟีเจอร์ที่น่าสนใจอื่น ๆ อีกมากมาย เช่นฟีเจอร์เพิ่มเสียงเบส หรือฟีเจอร์กันฝุ่นและก็กันน้ำที่เหมาะกับการใช้งานนอกบ้าน หรือไปเที่ยวทั้งการตั้งแคมป์พักผ่อนริมสระว่ายน้ำริมทะเลเป็นต้นครับ แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้นั้นผมก็จะมาแนะนำ 10 อันดับลำโพงบลูทูธยี่ห้อไหนดีในปี 2023 จะมีตัวไหนบ้างที่น่าสนใจ ถ้าหากพร้อมแล้วไปฟังกันครับ เริ่มจากอันดับ 10 ลำโพงบลูทูธ Xiaomi รุ่น Mi Portable Bluetooth Speaker หากพูดถึงอุปกรณ์ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ๆแล้วจะพลาดชื่อของ Xiaomi ไปไม่ได้เลย เพราะชื่อนี้มีการผลิตสินค้าใหม่ๆ ออกมาอยู่เสมอ เช่นเดียวกันกับลำโพงรุ่นนี้ที่มีการออกแบบมาให้มีดอกลำโพง 2 ตัว มีกำลังขับรวม 16 วัตต์ พร้อม Passive Radiator สำหรับให้รายละเอียดบนเสียงเบสที่ชัดเจนยิ่งขึ้น อีกทั้งยังสามารถทำงานแบบ TWS ด้วยการเชื่อมต่อกับลำโพงรุ่นเดียวกันได้อีกด้วย โดยลำโพงตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวประมาณ 1,250 บาท อันดับ 9 ลำโพงบลูทูธ AIWA Retro Plus Bluetooth Speaker Bass เป็นอีกหนึ่งลำโพงที่ได้รับความนิยมมากเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นราคาหรือประสิทธิภาพที่มีการออกแบบให้มีความสมดุลใช้งานได้หลาย ๆ ระดับ จะไว้เปิดเพลงสบาย ๆ ในห้องนอน หรือเปิดเพลงจังหวะสนุก ๆ ในห้องนั่งเล่นก็ทำได้เหมือนกัน อีกทั้งยังมีดีไซน์ตัวลำโพงให้มีความเป็นเรโทรย้อนยุค จึงสามารถนำมาใช้ในการตกแต่งบ้านได้อีกด้วยครับ ในส่วนของการถ่ายทอดเสียงก็ทำได้อย่างมีคุณภาพ โดยเฉพาะเสียงแหลมและเสียงเบสด้วยเทคโนโลยีเฉพาะของทางแบรนด์ทำให้เสียงเบสมีความใสมากกว่าปกติ ช่วยเพิ่มอรรถรสในการฟังเพลงได้มากยิ่งขึ้น มีปุ่มควบคุมบนตัวลำโพง สามารถปรับให้มีความชัดหรือกังวานได้ตามความชอบ เป็นลำโพงอีกหนึ่งรุ่นที่ใช้งานง่าย และไม่ควรมองข้ามเลยครับ โดยลำโพงตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวอยู่ที่ 690 บาท อันดับ 8 ลำโพงบลูทูธ Harman Kardon รุ่น Onyx Studio 7 เชื่อว่าหลายๆ คนที่เห็นลำโพงรุ่นนี้เป็นครั้งแรก อาจคาดไม่ถึงว่านี่คือลำโพง เพราะมีดีไซน์ที่ดูแปลกตาเป็นอย่างมาก ด้วยรูปทรงที่สุดล้ำพร้อมกับด้ามจับที่สุดเท่ทำให้คุณสามารถพาลำโพงไปใช้งานได้อย่างสะดวก ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นนี่เอง จึงเหมาะกับการนำไปใช้งานในหลาย ๆ สถานการณ์ ไม่ว่าจะใช้งานในบ้านหรือใช้งานในงานปาร์ตี้ก็ตามครับ นอกจากมีดีไซน์อันโฉบเฉี่ยวแล้ว ลำโพงรุ่นนี้ยังมีกำลังขับถึง 50 วัตต์ สามารถกระจายเสียงได้รอบทิศทาง ให้คุณได้ยินเสียงที่คมชัด และเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังรองรับระบบ TWS ทำให้สามารถเชื่อมต่อกับลำโพงรุ่นเดียวกันได้ ส่วนของแบตเตอรี่ใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนานถึง 8 ชั่วโมง เป็นลำโพงที่มาครบทั้งเรื่องของพลังเสียงแล้วก็ดีไซน์เลยครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ที่ 6,342 บาท อันดับ 7 ลำโพงบลูทูธ CREATIVE รุ่น Stage 360 ลำโพงบลูทูธที่มาในลักษณะของ soundbar มีความน่าสนใจตรงที่สามารถทำการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ได้หลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ ทีวี เครื่องเล่นเกมคอนโซล รวมไปถึงสมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ตผ่านระบบบลูทูธ 5.0 เพิ่มความหลากหลายในการใช้งานได้มากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีดีไซน์ที่ดูสวยงามหรูหรา สามารถทำการควบคุมผ่านรีโมทคอนโทรลได้ครับสำหรับการนำเสนอเสียงของลำโพงรุ่นนี้ จะมาในลักษณะการกระจายเสียงแบบ 360 องศา ให้คุณได้ยินเสียงอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะอยู่ในส่วนไหนในห้องก็ตาม อีกทั้งยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี Dolby Atmos ทำให้ในเวลารับชมภาพยนตร์ จะให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในโรงหนังกันเลยทีเดียว แต่สำหรับคนที่ชื่นชอบการฟังเพลงก็เต็มอิ่มมากขึ้นด้วยเสียงเบสที่ลึกถึงใจระดับ super bass ด้วยซับวูเฟอร์ 60 วัตต์ครับ โดยลำโพงตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวอยู่ที่ 7,290 บาท อันดับ 6 ลำโพงบลูทูธ SONY รุ่น SRS XB43 เป็นลำโพงบลูทูธแบบพกพาตัวท็อปของ SONY รุ่นนี้มีประสิทธิภาพในการให้เสียงได้อย่างมีคุณภาพ ด้วยดอกลำโพง X-Balance Speaker Unit ที่มีการผลิตด้วยวัสดุพิเศษ อีกทั้งยังมี Passive Radiator ด้านข้าง 2 ตัวผสมผสานกับ tweeter คู่กับเทคโนโลยี Extra Bass ทำให้เสียงที่ออกมามีความคมชัด ทรงพลัง ขับทุกย่านเสียงออกมาได้อย่างชัดเจน ลำโพงรุ่นนี้มีขนาดน้ำหนักไม่มาก พกพาออกไปใช้งานนอกสถานที่ได้ มีระบบกันฝุ่น กันน้ำในระดับ IP67 ทำให้คุณหมดกังวลเรื่องน้ำและความชื้นได้ในระดับหนึ่ง ใช้งานสะดวกสามารถชาร์จได้ด้วยพอร์ต Type C โดยการชาร์จ 1 ครั้งสามารถใช้งานได้นานถึง 24 ชั่วโมง อีกทั้งคุณยังสามารถปรับแต่งเอฟเฟกต์ได้ด้วยตัวเองผ่านแอปพลิเคชันอีกด้วยครับ สะดวกและก็ใช้งานง่ายมากครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ที่ 12,262 บาท อันดับ 5 ลำโพงบลูทูธ Fender รุ่น INDIO 2 อีกหนึ่งแบรนด์ที่มีการผลิตลำโพงออกมาอย่างมากมาย รุ่นนี้คือแบรนด์ Fender โดยลำโพงบลูทูธรุ่นนี้มีการออกแบบดีไซน์มาให้ดูคลาสสิกคล้ายกับแอมป์ของกีตาร์มีให้เลือกใช้งาน 2 สี หากมีลำโพงรุ่นนี้ 2 ตัว จะสามารถเปิดใช้งานในโหมดดูโอได้ ในโหมดนี้จะมีการกระจายเสียงให้เกิดความสมดุลจากลำโพงทั้ง 2 ตัว เพื่อเพิ่มอรรถรสในการฟังได้มากยิ่งขึ้น ภายในตัวลำโพงรุ่นนี้ประกอบไปด้วยดอกลำโพงถึง 4 ตัว ได้แก่วูฟเฟอร์ 2 ตัว และก็ tweeter อีก 2 ตัว ให้กำลังขับรวมถึง 60 วัตต์ RMS ให้เสียงที่ออกมามีความคมชัดในทุกย่านเสียง นอกจากเสียงที่ไพเราะแล้วยังใช้เป็นของตกแต่งบ้านได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังเป็นลำโพงรุ่นที่มีไมค์ในตัว คุณสามารถทำการเชื่อมต่อกับมือถือ และทำการพูดผ่านลำโพงรุ่นนี้ได้อย่างสะดวกเลยครับ โดยลำโพงตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวอยู่ที่ 12,900 บาท อันดับ 4 ลำโพงบลูทูธ JBL รุ่น Partybox Encore Essential เพียงแค่ดูจากดีไซน์ภายนอกก็พอที่จะดึงดูดความสนใจได้มากในระดับหนึ่งแล้ว ด้วยดีไซน์ทรงสี่เหลี่ยมขอบมนที่ดูเท่และก็น่ารัก มีเอฟเฟกต์ไฟ LED สีสันสวยงามสำหรับสร้างบรรยากาศให้ปาร์ตี้ให้ครึกครื้นยิ่งขึ้น จึงเป็นลำโพงที่เหมาะกับสายปาร์ตี้เป็นอย่างมาก สามารถกันน้ำได้ อีกทั้งยังมีน้ำหนักเบาเคลื่อนย้ายได้สะดวก มีด้ามจับอยู่ด้านบนของลำโพงครับ ลำโพงรุ่นนี้เป็นลำโพง TWS ที่สามารถเชื่อมต่อกับลำโพงอีกตัวได้ ให้เสียงที่คมชัดด้วยแรงขับ 100 วัตต์ RMS ส่วนของแบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนานถึง 6 ชั่วโมง สามารถทำการปรับแต่งผ่านแอปพลิเคชัน Party Box ได้ เป็นอีกหนึ่งลำโพงที่ใช้งานได้คุ้มค่ามากๆเลยครับ โดยลำโพงตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวอยู่ที่ 12,900 บาท อันดับ 3 ลำโพงบลูทูธ BOSE รุ่น Smart Speaker 500 เป็นลำโพงบลูทูธอัจฉริยะที่ออกแบบมาเพื่อใช้งานในบ้านโดยเฉพาะ ช่วยสร้างบรรยากาศทั้งส่วนของการได้ยินและการมองเห็น เนื่องจากมีดีไซน์ที่ดูสวยงาม อีกทั้งยังมีหน้าจอ LED ที่นอกจากจะแสดงสถานะการทำงานของเครื่องแล้ว ยังมีการดีไซน์ในส่วนของการแสดงผลให้ดูสวยงามหรูหรา ช่วยสร้างบรรยากาศในห้องให้ดูดี มีระดับมากยิ่งขึ้นครับ ในส่วนของเสียงก็มีการถ่ายทอดออกมาได้อย่างชัดเจน เก็บรายละเอียดของเสียงได้ครบทุกย่านเสียง เพิ่มอรรถรสในการฟังได้มากขึ้น ไม่ว่าจะใช้ฟังเพลง หรือดูหนังก็ตาม โดดเด่นในเรื่องของเสียงเบสที่ไม่กระแทกจนเกินไป แต่จะมีความนุ่มนวลเข้ามาแทน สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ได้อย่างหลากหลาย และสามารถควบคุมการทำงานผ่านสมาร์ทโฟนได้อีกด้วยครับ อันดับ 2 ลำโพงบลูทูธ B&O รุ่น Beolit 20 B&O เป็นแบรนด์เครื่องเสียงในระดับ High-End ที่หลายคนต่างไว้ใจในเรื่องของคุณภาพเสียง โดยลำโพงรุ่นนี้มีดอกลำโพงจำนวน 3 ตัว ให้กำลังขับรวมถึง 70 วัตต์ สามารถปรับแต่ง EQ ผ่านแอปพลิเคชันได้ ฟังเพลงได้อย่างต่อเนื่องยาวนาน เพราะแบตเตอรี่มีความอึด ใช้งานได้ต่อเนื่องถึง 37 ชั่วโมงเลยทีเดียว ทำให้ไม่ต้องคอยกังวลเรื่องการชาร์จแบตอยู่บ่อยๆครับ ในส่วนของดีไซน์ก็ดูสวยงามแบบคลาสสิก โดยเป็นดีไซน์ที่ผสมผสานระหว่างตู้แอมป์สไตล์เรโทรและความโค้งมนแบบสมัยใหม่เข้าไว้ด้วยกัน ผลิตมาจากวัสดุที่มีความแข็งแรงทนทาน ขึ้นเงาสวยงาม บริเวณด้านบนของลำโพงมีระบบชาร์จไร้สาย QI Wireless Charging ทำให้คุณสามารถนำมือถือมาชาร์จกับลำโพงรุ่นนี้ได้อย่างสะดวกครับ โดยลำโพงตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวอยู่ที่ 26,000 บาท แล้วก็อันดับ 1 ลำโพงบลูทูธ Marshall รุ่น WOBURN 3 หากคุณกำลังคิดถึงลำโพงที่มีดีไซน์แบบตู้แอมป์สไตล์คลาสสิก เชื่อว่าต้องคิดถึงลำโพง Marshall กันอย่างแน่นอน โดยลำโพงรุ่นนี้ยังคงเอกลักษณ์ในด้านรูปลักษณ์ไว้เป็นอย่างดี แต่มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น ซึ่งขนาดที่ใหญ่ขึ้นนี้ไม่ได้เป็นปัญหาต่อการจัดวางอย่างแน่นอน เพราะยังสามารถวางได้โดยไม่ใช้พื้นที่จนเกินไป ก็จะช่วยสร้างมุมฟังเพลงสไตล์คลาสสิกภายในบ้านได้เป็นอย่างดีครับ ลำโพงรุ่นนี้มาพร้อมกับดอกลำโพงทั้งหมด 4 ตัว ไม่ว่าจะเป็นวูฟเฟอร์ 90 วัตต์ 1 ตัว ลำโพงย่านเสียงกลาง 15 วัตต์ 1 ตัว และเสียงแหลม tweeter 15 วัตต์อีก 1 ตัว ให้กำลังขับรวม 120 วัตต์ ช่วยให้เสียงที่ขับออกมาทุกย่านเสียงมีความคมชัด และเป็นธรรมชาติมากขึ้น เพิ่มความสะดวกในการใช้งานด้วยปุ่มควบคุมด้านบน ที่สามารถปรับ EQ ได้อย่างสะดวกด้วยครับ โดยลำโพงตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวอยู่ที่ 28,990 บาท ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก mybest.com ครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ 10 อันดับลำโพงบลูทูธยี่ห้อไหนดีในปี 2023 นี้นะครับลำโพงบลูทูธในแต่ละยี่ห้อนั้นนะครับที่มีความแตกต่างทั้งในเรื่องของขนาด คุณสมบัติของเสียงรวมไปถึงฟีเจอร์ต่างๆ อีกมากมายนะครับ หากยังไม่แน่ใจว่าเลือกแบบไหนก็อย่าลืมทบทวนถึงจุดประสงค์ที่ใช้ในโอกาสไหนนะครับ สถานที่แบบไหนลองพิจารณาดูให้ดีนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมเอ DAONUEA Channel ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผมสวัสดีครับ